โดนพุ่นเนาะ
เก็บมะเขือ เขือเปาะบ่แม่
เปาะ
เขือเปาะ
น้ำน้ำมันเปาะดี
อุ้ย
กรอบ อุ้ย เด้อ อันนี้น้ำน้ำเนาะ
อันน้ำน้ำอะเนาะ นี่
นี่ง่ายเอาโลดมัน เอามา
เฮ็ดหยังมื้อนี้แม่สิเฮ็ดหยังนี่
เฮ็ดหยังก็เอาปูนให้เราหั่นตัว บ่ได้หลายมื้อแล้ว มันบ่มีอันอิฐ อิฐหัวมาส่ง ร้านเขาอิฐบ่มี
โอ้ ล่ำซ้ำในสวนนี่เพิ่นล่ำซ้ำเด้ เพิ่นขุดมันขายได้มัน 3-4 หมื่น
ผู้ใด
แม่ล่ะ แม่เว้า แม่บอก <laughs> แม่บอก แม่เว้าเองจะลืมเองบ่
เออ เออ ซื้อหมดแล้ว ขายสวน
เอาขายบ่ บ่ได้กวนเองบ่
ขายบ่ได้กวนเลย
อ๋อ
มาหักค่านั่นนี่อีกคือเก่า
โอ้
ซื้อของมาหมดแล้ว
โอ้ย ดีแล้วแม่ มันก็ได้ลงทุนเนาะ มันก็เห็นเงินเห็นงานเนาะ เห็นของเนาะ ดีแล้ว
นี่ได้
ไผก็มีคือกันละแม่ อยู่ก็มีคือกัน ไปจอน้ำนี่ก็มีนี่แล้ว <laughs> มันต้องเฮ็ดเด้ ซื้อความสบายใจเนาะ โอ้ย ไปเฮ็ดโลดแม่ ไปเฮ็ดงานแม่โลดแม่ เดี๋ยวอยู่นั่ง อยู่รอหาเก็บเอง
โอ้โห หลานหน่วยหนึ่งหน่วยใหญ่พุ่นน่ะ นั่นนั่นนั่น ลายอุ่ยๆ นั่น
โอ้
เอาไม้เขี่ยขึ้น ต้นน้อยนั่นแหละสิลุกหนีอยู่
โอ้ หลายอีหลี
นี่ขึ้นบ้านมันสิจ่อยซื่อ